เนาะค่ะ ก็ได้แลกเปลี่ยนได้แลกเปลี่ยนกับพวกพยาบาลได้แลกเปลี่ยนกับพวกเรียนด็อกเตอร์นำกัน ว่าเฮ็ดแบบนี้ล่ะ มันสุดท้ายแล้วมันก็ต้องพึ่งแบบนี้พอมาเห็นวิกฤตโควิดนี่แหละเจ้าค่ะมันต้องพึ่งแบบนี้
ตอบโจทย์คักกันบ่
ไปแลกเปลี่ยนกับประเทศสิงคโปร์พยาบาลตอนประชุมออนไลน์กัน เขานั่น บ่มีดินค่ะของเขามีแต่ปูนเขาก็ปลูกปลูกไว้นำ นำชายคานำอันนั้นของของโรงพยาบาลเขาของของอนามัยเขาของต่างประเทศนะคะ ก็เลยก็เลยได้อ้างเขาว่าโอ้ข้อยบ่อึดบ่อยากดอกขี้ดินก็เต็มอยู่ ค่ะ ไปประเทศเกาหลีว่าซั่นก็สวนส้มก็อยู่ใน อยู่ในอันนี้ค่ะอยู่ในขี้หินลูกรังอยู่ในก้อนหิน
บ่ เออ
แต่มาเห็นของเราแล้วโอ้ยเราบุญหลายแล้วที่เราเกิดมาเป็นคนไทย
บุญหลายแล้วที่เกิดอยู่เมืองไทยเนาะ
แม่นเจ้าค่ะเจ้าค่ะ แต่ว่าพอมาเห็นพระอาจารย์แล้วโอ้ถ้าแบบนี้ถ้ามีแบบนี้ชาวบ้านได้ได้พึ่งแล้วก็ แล้วก็เป็นเป็นหม้องเป็นหม้องที่ให้เขาเจ้าได้ ได้ซี้ได้ว่านั่นเด้ หม้องนี้เด้จั่งซี้นะค่ะพอพระอาจารย์ลุกขึ้นมาเฮ็ดอีหลีแล้วบ่แม่นว่า วัดก็มีหน้าที่ตั้งแต่แค่ดูแลจิตใจจริงๆแล้วแล้วมันต้องดูแลเป็นองค์รวม เทิงกายเทิงใจเทิงจิตเทิงจิตวิญญาณ เทิงสังคมหมดซุอันค่ะบ่มีหยังเขาเจ้าก็เข้ามาเพิงวัด ทุกข์ก็เข้ามาเพิงวัดสุขก็เอาเข้ามาในวัดก็เลยได้เห็นก็เลยได้เห็นเออสมที่ที่เป็นวัดที่เป็นวัดว่าเป็นวัดมันวัดวัดซุอย่างเจ้าค่ะ
วัดซุอย่าง
แม่นเจ้าค่ะ สะออน